ความจริงเขาเทศให้เราฟังตลอด24ชั่วโมงนั่นแหละถ้าเราจะฟังนะ
ค่ะ
ขันธ์ห้าเขาแสดงธรรมให้เราเห็นอยู่เนี่ย เขาแสดงธรรมตลอด24ชั่วโมงนะแต่เราที่ผ่านมาเราไม่เคยฟังเขาเทศเลย เขาเทศให้เราฟังเราจะเข้าห้องน้ำเขาก็เทศอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
เราจะเข้าส้วมเราจะไปทำงานไปที่ไหนก็ตามเขาเทศให้เราฟังอยู่ตลอดแต่เราไม่เคยมาฟังเทศเขาเลย เราไปแสวงหาแต่ภายนอก เราไปฟังแต่เทศภายนอกเรามาไม่เคยมาฟังเทศภายในเราเลย รู้ไหมว่าเทศภายในมันคืออะไรอ่ะ
ก็ ขันธ์ห้าเราเนี่ย
ใช่ไง นี่ไง
มันแสดงอะไรให้เราดูเราก็รู้ตามนั้น
เออนั่นไง นั่นไง นี่ไง หลวงปู่มั่นท่านถึงบอกว่าท่านฟังเทศอยู่ตลอดเวลา ท่านจะอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำอยู่ตรงไหนท่านก็ มีคนมาเทศให้ฟังอยู่ตลอดเวลา เนี่ยมีพระเถระในกรุงเทพถามท่านมั่นไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยท่านได้ฟังเทศฟังธรรมบ้างไหม หลวงปู่มั่นก็ตอบนะ ฟังอยู่ตลอดเวลาท่านบอก ท่านฟังอะไรล่ะ เดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็นึกเดี๋ยวมันก็รู้สึก เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็เห็นเดี๋ยวมันก็ได้ยินเดี๋ยวมันก็ได้กลิ่นเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนนี่ไง ก็รับรู้ตามความเป็นจริงที่กำลังปรากฏในแต่ละขณะไง ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งสมาธิอะไรเพิ่มเติมเลย ใน เขาแสดงอะไรมาก็รู้ก็เห็นเขา เนี่ยมันทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ไม่ต้องทำในรูปแบบ ทำแบบนี้มันทำได้ตลอด ใช่ไหมล่ะ เราไม่ต้องสร้างกรรมฐานอะไรขึ้นมาเลย
ค่ะ
ขันธ์ห้าก็ทำของเขาเองอยู่ กายใจเราธาตุสี่ธาตุหกเนี่ยก็ทำงานเขาแสดงธรรมให้เราเห็นอยู่ ไงแต่เราไม่เคยเข้ามาฟังเข้ามา ดูเขาเลยเราไม่เคยสนใจเขาเลย เราไม่เคยรู้จักตัวเองเลย ตัวเองเราที่เขาเป็นของเขาเองนั่นแหละมีแต่ธรรมชาติที่เขาคิดปรุงแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็เขาก็รู้ของเขาเอง